ไอ้ที่บอกว่าขายแบบไม่ขายอ่ะ เห็นเขาพูดกันเยอะแล้ว ใช่ทำได้จริงไหมทำได้จริง แต่เราสื่อสารอะทำได้จริงหรือเปล่า ประเด็นเลยนะ ไอ้ขายแบบไม่ขายเนี่ยพูดกันง่ายไปหมดแหละเอ้ยขายอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องขายแบบไม่ขาย แต่เราจะรู้ไหมว่าอะไรคือ pain point อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยากรู้มากที่สุด คือเราแค่บอกว่าสินค้าและบริการของเราอะคืออะไร อันเนี้ยลูกค้าไม่ได้สนใจอยู่แล้วลูกค้าเดินผ่านแบบสไลด์นิ้วหนีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปิดด้วยปัญหาคำถามสิ่งที่เขาสงสัย อันเนี้ยคือขายแบบไม่ขาย พอเราเปิดเสร็จปุ๊บเราหาวิธีการแก้ไข อันเนี้ยโคตร basic ในการที่จะทำคอนเทนต์ แต่ประเด็นคือจะจับยังไงว่านั่นคือปัญหาของลูกค้า นั่นคือสิ่งที่ลูกค้ารู้ อันเนี้ยคือ insight ที่ท็อปต้องไปทำท็อปต้องไปหาข้อมูลมาอ่ะหายังไงใช่ไหมไปไล่ดูคลิปเก่าๆสิ ว่าคลิปแต่ละคลิปมันเป็นยังไงบ้าง แล้วไปหาดูว่าตอนนี้กระแสสินค้านั้นๆเนี่ยช่วยตอบโจทย์อะไร สุดท้ายเลยนะ รู้ product ตัวเอง ไม่ใช่รู้แต่คนอื่น แต่ตัวเองอะไม่รู้ว่าเราอะทำอะไรบ้าง เราขายอะไรบ้าง เรามี product ช่วยอะไรกับเขาบ้าง ถ้าไม่รู้เลยท็อปไปหาดูข้างนอกท็อปก็ไม่เข้าใจหรอก เข้าใจยัง เข้าใจแล้ว อ่ะ ไปนั่งทำซะ แล้วส่งรายงานมาให้ด้วยนะ report เนี่ยรออยู่เนี่ย โอเค ไปครับ เชิญ